สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับวันนี้ผมจะแนะนำวิธีการเรียนให้ประสบความสำเร็จกับสถาบันการศึกษาทางไกลของเรานะครับผม 1. นักศึกษาควรทำแบบฝึกหัดให้ครบทั้ง 15 หน่วยนะครับ 2. นักศึกษาควรที่จะทำแบบทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนด้วย สุดท้ายครับนักศึกษาควรที่จะสอบให้ตรงเวลานะครับผมขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จกับการเรียนทางไกลกับสถาบันการศึกษาทางไกลมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะนักศึกษา อาจารย์นะคะผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.บุรพรกำบุญค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาบรรยายในรายวิชา สัมมนาการจัดการโลจิสติกส์นะคะ BL411 ค่ะ เป็นหน่วยที่2นะคะ หน่วยที่2นี้ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงองค์การ นะคะ เราลองมาดูความหมายแล้วก็ ความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยถือว่า เป็นการออกจากสภาวะเดิมค่ะ เพื่อไปสู่เป้าหมายหรือ สภาพ ที่ต้องการหรือวิสัยทัศน์ ที่ควรจะเป็นนะคะ แล้วก็มีการเคลื่อนจากสภาพปัจจุบัน ความเชื่อ หรือทัศนคติ กล่าวโดยสรุปแล้วนะคะ การเปลี่ยนแปลงนั้นก็คือการที่เรามุ่งไปสู่ สภาวะใหม่ นะคะที่เราต้องการ โดยสภาวะเดิมเนี่ย เป็นสภาพที่ไม่เหมาะสม หรือเหมาะสม น้อย กับสภาวะในอนาคตนะคะ โดยที่การเปลี่ยนแปลงนั้น จะเกี่ยวข้องกับปัจจัยต่างๆค่ะความสำคัญของการเปลี่ยนแปลงต่อสังคมและองค์การนะคะ อันแรกเลยค่ะ ระบบคิดซึ่งหมายถึง ค่าความนิยม ความเชื่อ ขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ภูมิปัญญาค่ะ 2 ค่ะ โครงสร้าง หรือวิธีปฏิบัติ เช่นการช่วยเหลือ การเข้าร่วมกิจกรรม การทำงานด้วยความเสียสละ ทำงานด้วยความโปร่งใส ทำงานอย่างรับผิดชอบต่อสังคม ความไว้วางใจต่อกันนะคะ ผลกระทบ ของ ความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะมีผลกระทบต่อผลงานค่ะ ผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงการต่อต้าน นะคะ ลองมาดูอันแรกเลย ถ้าเป็นผลกระทบ ต่อผลงาน นะคะ เรามาดูนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นส่งผลกระทบ ต่อบุคคล กลุ่ม และองค์การค่ะ โดยที่ผลที่เกิดขึ้น เพื่อบรรลุเป้าหมาย นั่นคือ ผลงานที่ต้องการนั่นเองนะคะ ซึ่งจะส่งผลกระทบ ต่อผลงาน อย่างไรนั้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อันนี้เป็น ในเรื่องของผลงานนะคะ ซึ่ง เป็นความ พยายามในการที่จะนำเทคโนโลยีมาใช้ ซึ่งจะเห็นว่ามันมีความไม่ต่อเนื่องกันนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ ในการที่เราจะพยายาม ที่จะมีการนำเทคโนโลยี มา มีลักษณะซึ่งเป็นตรงโค้งเราเรียกว่า S curve นะคะ คือในช่วงแรกเมื่อมี การใช้เทคโนโลยีมาใช้นั้นผลงานก็จะไม่ปรากฏเพิ่ม ขึ้นอย่างชัดเจน จนกระทั่งนะคะ ผ่านไปสักระยะหนึ่งผลงานก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่สูงมาก เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะมีการนำเทคโนโลยีอย่างสูงเนี่ย มากจนเข้าสู่ช่วงสุดท้าย ที่เทคโนโลยีเริ่มเสื่อมประสิทธิภาพ ลงนะคะผลงานค่ะผลงานก็จะเพิ่มขึ้นในอัตราที่ลดลง จน เป็นผลให้องค์กร จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เทคโนโลยีใหม่เพื่อทำไมฮะเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และก็ประสิทธิผลในการทำงานซึ่งเมื่อมีการนำเทคโนโลยีมาใช้ใหม่ ก็จะเริ่มมีลักษณะเช่นเดียว กับนะคะเช่นเดียวกันนะคะซึ่งผู้บริหาร พึงตระหนักถึง ในช่วงของความไม่ต่อเนื่องนะคะ ของเทคโนโลยีแต่ละครั้งที่เรามีการนำมาใช้ค่ะ เพราะยิ่งมีความไม่ต่อเนื่องยาวนานเท่าไหร่ก็ตามก็จะส่งผล นะคะให้องค์การ จะประสบกับปัญหานานาประการนะคะจนกระทั่ง อาจจะไม่สามารถที่จะแก้ไข ได้ด้วยเทคโนโลยีแบบใหม่นะคะ อันที่สองผลกระทบต่อการต่อต้านค่ะ นะคะก็จะมี4แบบด้วยกันนะคะ อันที่1ต่อต้านน้อยอันที่2มีการต่อต้านบ้าง อันที่3ต่อต้านสูงอันที่4การต่อต้านบ้างนะคะ อันที่2ผลกระทบ นะคะต่อการต่อต้านที่เป็น4รูปแบบอันนั้นนะคะ การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงแล้วก็จะส่งผล ต่อวัฒนธรรมองค์การ ของการเปลี่ยนแปลงค่ะ จะมีระดับของการเปลี่ยนแปลงที่สูงและก็ส่งผล กระทบต่อวัฒนธรรมอย่างมากเลยนะคะ มีความขัดแย้งแล้วก็จะมีระดับสูง ในการต่อต้านก็จะเกิดผลตามมานะคะ อันที่1ค่ะ ถ้าระดับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง ไม่มากนักนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมน้อยมาก การต่อต้านก็จะน้อยโอกาสสำเร็จก็จะมีมากขึ้นนะคะ อันที่2ค่ะ ถ้าเรามีระดับการเปลี่ยนแปลง มาก และก็ส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมมาก โอกาสที่สำเร็จก็จะมีน้อยนะคะ อันที่3ค่ะ ถ้าระดับของการเปลี่ยนแปลงมีน้อย แต่ส่งผลกระทบ ต่อวัฒนธรรมมาก การต่อต้านและก็โอกาสแห่งความสำเร็จ ก็จะมีพอสมควรค่ะ อันที่4นะคะ การเปลี่ยนแปลงก็จะมีมากแต่ มีการส่งผลกระทบต่อวัฒนธรรมน้อย การต่อต้านและโอกาสแห่งความสำเร็จก็จะมีมากขึ้น นะคะ อาทิการบริหารแนววิทยาศาสตร์ มนุษยสัมพันธ์ เชิงระบบและ ตามสถานการณ์ ภาวะการ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนะคะไปตามบริบท context นะคะของสังคม ทั้งด้านเศรษฐกิจ การเมือง สังคม สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยีนะคะ ต่อมาค่ะ รูปแบบของการบริหารการเปลี่ยนแปลง ในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนั้น ต้องมีการพัฒนาองค์กรนะคะ มีรูปแบบวิธีการที่ดีอย่างน้อย 3 รูปแบบดังนี้ค่ะ อันที่1นะรูปแบบที่1ค่ะ เป็นรูปแบบ 3 ขั้นตอน ประกอบไปด้วยนะคะ อันแรกเลย การคลายตัวค่ะ unfreezing จึงต้องมีการเปลี่ยนแปลง ต่อมานะคะ การเปลี่ยนแปลงค่ะ changing นะคะ changing คือการเปลี่ยนจากพฤติกรรมเก่า ไปสู่พฤติกรรมใหม่ ต่อมาค่ะ การกลับคงตัวอย่างเดิม refreezing เพื่อหล่อหลอมพฤติกรรมใหม่ ให้มั่นคงถาวรค่ะ 2 ปัจจัยค่ะ การเปลี่ยนแปลงนั้นเกิดจากแรงบีบภายนอก กับการกระตุ้นผลักดันภายในค่ะ เนื่องจากในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่ มีอยู่ตลอดเวลานั้น ปัจจัยทั้งสองจะเกิดขึ้นตลอดเวลานะคะ จึงต้องดำเนินการเปลี่ยนแปลง โดยศึกษา ค้นคว้าหาวิธีการที่ดีกว่า ทดลองวิธีใหม่ หล่อหลอมข้อดี เข้าด้วยกัน นะคะ เพื่อบริหารการเปลี่ยนแปลงอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ รูปแบบที่3นะคะ เป็นรูปแบบผลกระทบของปัจจัยค่ะ การเปลี่ยนแปลงเกิดจากผลกระทบ นะคะที่เกิดขึ้น ตลอดเวลานะคะของงาน โครงสร้าง เทคนิควิธีการนะเทคนิควิทยาการ และก็คน เพราะนั้นทั้ง4ประการนี้นะคะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะส่งผลกระทบ เกี่ยวพันกัน นะคะและในบางเรื่อง นะคะอยู่เหนือการควบคุม ดังนั้นผู้บริหารนะคะ จึงต้องสนใจ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไป สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นผลกระทบที่มันเกิดขึ้น หรือจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลง ของแต่ละปัจจัยนะคะ ต่อมาค่ะประเภทของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ประเภทของการเปลี่ยนแปลงเราจะแบ่งออกเป็นตามลักษณะการเปลี่ยนแปลงนะคะ ได้แก่อันที่1ค่ะ การเปลี่ยนแปลงแบบปรับตัว นะคะ Adaptive Change X ถือว่าเป็นวิธีการที่เหมาะกับสภาพแวดล้อม ที่ค่อนข้างคงตัวนะคะก็จะมีตัวแปรไม่มากนักนะคะ โดยเสียค่าใช้จ่าย น้อยที่สุดค่ะ โดยที่การเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะคะจะได้รับผล การต่อต้านการเปลี่ยนแปลงน้อยที่สุดนะคะ หรือจะไม่มีการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเลย ทีนี้มาดูนะคะว่า ประเภทของการเปลี่ยนแปลง แบ่งตามลักษณะเปลี่ยนแปลงได้แก่นะคะ อันที่2ค่ะ การเปลี่ยนแปลงแบบสร้างสรรค์ innovative change ถือว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่นำเสนอสิ่งแปลกใหม่ นะคะ หรือวิธีการใหม่ เพื่อ นะคะตอบสนองความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย เหมาะสม กับสภาพแวดล้อมที่สลับซับซ้อน พอควร มี การต่อต้าน การเปลี่ยนแปลงบ้างนะคะ ต่อมาค่ะอันที่3ค่ะ การเปลี่ยนแปลงแบบ สร้างสรรค์นะคะ อย่างใหญ่หลวง ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ซึ่งในบางครั้ง เราก็จะเรียกว่าถอนรากถอนโคลนกันเลยนะคะ วิธีการแบบเดิมที่เคยใช้ ก็จะนำวิธีการใหม่ มาใช้ในช่วงนี้นะคะ ก็อาจจะมีในเรื่องของการปรับตัว โครงสร้างใหม่หรือมีการนำเทคโนโลยี มาใช้นะคะ เพื่อการเปลี่ยนแปลงแบบสร้างสรรค์ค่ะ ต่อมานะคะประเภท ของการเปลี่ยนแปลง นะตามปัจจัยหรือเป้าหมายของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็จะมีคน งาน เทคโนโลยี และก็โครงสร้างค่ะ ประเภทของการเปลี่ยนแปลงตามระดับนะคะ ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบ Alpha Change นะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบ Beta Change นะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบ Gamma Change ลองมาดูการเปลี่ยนแปลงแบบอัลฟาอันแรกกันเลยนะคะ Alpha Change นะคะ การเปลี่ยนแปลงแบบ Alpha Change นั้น ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่ มีบางส่วนนั้นยังคงอยู่เหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลง แต่ในบางส่วนทำไมฮะก็ได้เปลี่ยนแปลงไป เพราะนั้นการเปลี่ยนแปลงแบบนี้ก็คือ มีการเปลี่ยนแปลงส่วนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ต่อมาค่ะการเปลี่ยนแปลงแบบ Beta Change การเปลี่ยนแปลงแบบ Beta Change นี้ ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบที่เราให้สมาชิก ในองค์การนะคะมีส่วนเข้ามาร่วม ในการเปลี่ยนแปลง ที่จะทำให้สมาชิก องค์การ นะสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นและเลือกแนวทางของการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลงแบบ gamma change การเปลี่ยนแปลงแบบแกมมาหรือ gamma change นี้ถือว่า เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มากกว่าแบบเบต้า โดยถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงเลยนะคะ radical shift จากสภาพเดิมค่ะไปสู่สภาพใหม่ ลักษณะของการเปลี่ยนแปลงนั้นจะเป็นแบบ การปฏิวัติอย่างสมบูรณ์เลยนะคะ complete resolution ค่ะ เป็นการเปลี่ยนแปลง นี้บางครั้งเราก็เรียกว่า transformational change นะคะ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงค่ะ ในโลกของทุกวันนี้นะคะก็จะมีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็ว มากมาย นะคะอันส่งผลกระทบ ต่อองค์การ ทำให้ องค์การนั้น ต้องมีการเปลี่ยนแปลง ให้สอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนไป มิฉะนั้นแล้ว องค์การก็จะเสื่อมสลายไปในที่สุดได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงองค์การก็เป็นเรื่องปกติธรรมดา ดังนั้นการทำความเข้าใจ สาเหตุของการเปลี่ยนแปลง ก็จะเป็นผลดีต่อผู้บริหาร ในการวางแผนยุทธศาสตร์ เพื่อการเปลี่ยนแปลง ในโอกาสต่อไปนะคะ หลังจาก ภายนอกนะคะ external force พลังจาก ภายนอก external force เป็นสาเหตุ ที่ส่งผลกระทบโดยรวมกับองค์การค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ ทำให้องค์การ จะต้องตอบคำถามหลายประการเช่น องค์การควรจะเป็นอย่างไร จะผลิต บริการอะไร และอย่างไร เป็นต้นนะคะ ซึ่งจะมีปัจจัย สำคัญ 4 ประการด้วยกันนะคะ คือ ด้านประชากร เทคโนโลยีนะคะ การตลาด และด้านสังคมและการเมืองค่ะ พลังจากภายนอกค่ะ external force นะคะ ก็จะเป็นอันที่หนึ่งค่ะ ปัจจัย ทางประชากรนะคะ ก็จะมีในเรื่องของ อายุ ทักษะ การศึกษา การย้ายถิ่น แล้วก็เพศนะคะ พลังจากภายนอก external force นะคะ อันที่2ค่ะ ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของหน่วยงานผลิต แล้วก็ ในเรื่องของสำนักงานนะคะ อันที่3ค่ะ เป็นพลังจากภายนอกนะคะ เป็นปัจจัยในเรื่องของการตลาด นะคะ เป็นของคู่แข่งขัน แล้วก็ในเรื่องของเศรษฐกิจค่ะ พลังจากภายนอกอันที่4นะคะ เป็นความกดดัน ทางสังคมค่ะ ก็คือการมีสงคราม ในเรื่องของค่านิยม ในเรื่องของภาวะผู้นำค่ะ กระแสการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจนะคะ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ อันที่3นะคะ คือการกีดกัน protectionism ในขณะที่มีการเปิดเสรี ทางด้านต่างๆนะคะ ในทิศทางตรงกันข้าม คือการกีดกัน โดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจ ก็ได้หาทางออกโดยการปกป้องธุรกิจภายในประเทศของตนเอง ที่ไม่สามารถที่จะแข่งขันได้ด้วยการจัดตั้งอุปสรรคนะคะ กระแสการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอันที่4ค่ะ เศรษฐกิจเกิดใหม่ค่ะ Emerging Economic นะคะ ในทศวรรษ 1990 ค่ะ ได้เกิด ปรากฏการณ์ของการขยายตัว ของกลุ่ม ประเทศเกิดใหม่ นะคะ เป็นจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นะคะ เช่นประเทศที่เคยอยู่ภายใต้กำแพงทางการเมือง ของระบบคอมมิวนิสต์ อาทิจีน ประเทศอินโดจีน นะคะ กระแสการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ อันที่ 5 นะคะ ถือว่าเป็นการรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ ในภูมิภาคต่างๆ Economic Grouping เนื่องจากมีการแข่งขัน ในระหว่างประเทศต่างๆ ทำให้เกิด ความได้เปรียบเสียเปรียบ ซึ่งทำให้เกิดความกลัว ในเรื่องต่างๆนะคะ จึงทำให้มีการรวมกลุ่ม ทางเศรษฐกิจและประเทศต่างๆ กระแสการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ ที่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอันที่ 6 นะคะ คือวิกฤตเศรษฐกิจในเอเชียค่ะ Asian Crisis วิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจ และการเงินนะคะ ในปี 1997 ได้ลุกลามใหญ่ โตนะคะ ใหญ่โตเลย จนกลายเป็นวิกฤต ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และก็ประเทศอื่นๆ ในเอเชียนะคะ จนทำให้เกิด ปัญหาการว่างงาน ที่เพิ่มมากขึ้น โดยต้องขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือ จากกองทุนการเงิน ระหว่างประเทศค่ะ พลังจากภายในนะคะ internal force ค่ะ อันแรกเลยนะคะคือ ปัญหาด้านบุคลากรค่ะ ปัญหาด้านบุคลากรนะคะก็จะ มีในเรื่องของความไม่พึงพอใจ ในงานค่ะ การ ลาออกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงงานนะคะ ผลผลิตต่ำค่ะ ขาดการมีส่วนร่วมนะคะ มาดูนะคะพลังจากภายในค่ะ internal force ใน เรื่องที่2นะคะ คือพฤติกรรมในเรื่องของการบริหารค่ะ นะพฤติกรรมของการบริหารมีอะไรบ้างก็จะมีในเรื่องของความขัดแย้ง ของภาวะผู้นำ ระบบรางวัลค่ะ การปรับโครงสร้างนะคะ ต่อไปค่ะ การบริหาร กับการเปลี่ยนแปลงนะคะ การบริหารกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มาดูนะคะ ก็มีความหมายของการบริหารกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ การเปลี่ยนแปลง องค์การ เป็นกิจกรรมนะคะ ที่เกี่ยวกับ การแก้ไข ดัดแปลง Alternation ค่ะในองค์การค่ะซึ่งการดัดแปลงแก้ไข เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างองค์การนะคะ การทำงาน สินค้า บริการ ระบบ หรือเทคโนโลยี และพฤติกรรม ระหว่างสมาชิกองค์การ เพื่อ มุ่งตอบสนอง การเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม โดยที่ การเปลี่ยนแปลง เป็นกระบวนการที่เน้นในเรื่องของการจัดให้มีการฝึกอบรม และโอกาส นะคะทางการศึกษาให้กับพนักงานนะคะ เพื่อการเรียนรู้พฤติกรรม ที่จำเป็น ต่อการปฏิบัติตามวิสัยทัศน์นะคะ ความหมาย ของการบริหาร กับการเปลี่ยนแปลงค่ะ พาเมล่า เอส ลีวิสและคณะนะคะ ได้ให้ความหมาย ของการเปลี่ยนแปลงองค์การ นะเป็นกิจกรรม ที่เกี่ยวกับการแก้ไข ดัดแปลง ในองค์การนะคะ ซึ่งการ ดัดแปลงแก้ไข เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้าง องค์การนะคะ ก็คือการทำงาน สินค้า บริการ ระบบหรือเทคโนโลยี และพฤติกรรมระหว่างสมาชิกองค์การ เพื่อ มุ่งตอบสนองในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อม โดยที่การเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นกระบวนการ ที่เราเน้นในเรื่องของการจัด ให้มี การฝึกอบรม และโอกาสทางการศึกษา ให้กับพนักงาน เพื่อการเรียนรู้พฤติกรรม ที่จำเป็น ต่อการปฏิบัติตามวิสัยทัศน์นะคะ ทิพวรรณค่ะหล่อสุวรรณรัตน์ ได้ ให้ความหมาย ในเชิง การเปลี่ยนแปลงองค์การ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลงองค์การนี้ รวมหมายถึงในเรื่องของการออกแบบ โครงสร้างองค์การใหม่ การติดตั้งระบบสารสนเทศใหม่ และการเปลี่ยนแปลงวัฒนธรรม การเปลี่ยนแปลงองค์การอันเกิดขึ้นได้ในรูปของการเปลี่ยนแปลงวัตถุประสงค์ โครงสร้างกลยุทธ์ การออกแบบงาน เทคโนโลยี กระบวนการทำงาน วัฒนธรรม และสมาชิกองค์กรค่ะ อาจารย์ก็ได้ บรรยายมาในช่วงแรก นะคะ เดี๋ยวจะ ในหน่วยที่ 2 ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลง อาจารย์จะบรรยายช่วงต่อไปเป็นช่วงที่ 2 ต่อไปนะคะ
เมื่อคุณมีเป้าหมายที่จะเรียน สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พร้อมที่จะทำให้คุณเรียน และทำงานไปด้วย ได้ทั้งงานและความรู้ ไม่ต้องห่วงเรื่องเวลาเรียน ไม่กระทบงานประจำ เรียนได้ทุกสถานที่ เรียนได้ทุกเวลา เข้าดูเทปการสอน ฟังการบรรยาย ทำแบบฝึกหัด รับผลคะแนน เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมก้าวไปสู่ความสำเร็จ ให้เราสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณ สถาบันการศึกษาทางไกล มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ 02 800 6800 ถึง 5